สวัสดีค่ะทุกๆคน โป๊ดนะคะ เสียงอ่อนเสียงหวานพอได้ไหม แต่การแต่งเนื้อแต่งตัวก็ยังเป็นธรรมดาธรรมดานะคะว่าเป็นแจ๋วให้กับมิสเตอร์นะคะมิสเตอร์พีเตอร์สัน โป๊ดไปดูช่องของ สาวสาว สาวสาวไทยเนี่ยนะสาวน้อยสาวเหลือน้อยก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่พูด ถึง สังคม เมียฝรั่งเพราะว่าตัวเขาเนี่ย เขาก็เรียกตัวเองว่าเมียฝรั่งนะคะมีสามีเป็นฝรั่ง อยู่ต่างประเทศเขาก็จะพูดถึงสังคมเมียฝรั่งส่วนใหญ่ที่ไปฟังมานะจะเป็นในด้านลบนะคะเป็นในด้านลบแล้วโปรคุยทำไมคุยเพราะว่าอยากอยากพูดว่าตัวเองคิดยังไงไง ไม่ได้จะว่าอะไรใครนะ แล้วก็ไม่ได้ไปเผือกเรื่องของใครด้วยนะเป็นทั่วๆไปที่ไปฟังฟังฟังดูนะ เป็นการพูดคุยนำเสนอ ความคิดเห็น <laughs> นะคะโป๊นึกไปถึงผู้หญิงคนหนึ่งเขาก็อยู่อเมริกานี่แหละ ทำงานเกี่ยวกับ สังคม อะไรสักอย่างหนึ่งคือช่วยเหลือแล้วก็มีการให้ข้อมูลคนที่สอบถามคนที่สอบถามเนี่ยก็จะถามคำถามที่ ภาษาอังกฤษเขาก็เรียกว่า silly questions คือคำถามที่ ก็คนมันไม่รู้มันก็คือไม่รู้ไงแต่ ถามไม่ถูกคนไง คนนั้นเนี่ยเขาบอกว่า คำถามเหล่านี้นะคะคือคำถามอะไรที่เขาตอบเขาจะตอบเนี่ยส่วนไหนไม่ตอบเขาก็จะอานาเสร็จเขาบอกคำถามเหล่านี้ ขอไม่ตอบนะคะแล้วอย่าถามมาอีก <laughs> โป๊เชื่อว่าต้องมีคนถามเขาอีกแหละเพราะคนที่ถามไม่ได้ฟังที่เขาบอกไง เขาบอกว่าเสียเวลาชีวิตอุ๊ยโป๊ชอบอะโป๊ชอบประโยคเสียเวลาชีวิต <laughs> โป๊เข้าใจนะอีกมุมนึงอะโป๊เข้าใจคนที่ถาม ก็เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้แล้วเขาก็เห็นว่าบุคคลที่เขาถามเนี่ย น่าจะให้คำตอบเขาได้แหละ แต่เขาถามผิดคนไงเขาถามคนที่ ไม่ต้องการที่จะตอบคำถามเหล่านั้นไงเพราะว่าเสียเวลาชีวิตเขา <laughs> คำถามมันไม่สร้างสรรค์นั่นเองนะคะในส่วนของที่โบ๊ทพูดถึงเนี่ยในสังคมเมียฝรั่งที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะ ส่วนใหญ่ที่ฟังมาเนี่ยเป็นด้านลบใช่ไหมเขาก็จะพูดถึงว่าสังคมที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอวดกันประกวดประชันกันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ จะมีข้าวของแบบนั้น ที่เขาอวดอวดกันแล้วก็มีคนที่ ถามในเชิง หยามเหยียด <laughs> อันนี้โป๊ดพูดเองนะ แต่ฟังจากที่ เจ้าตัวเขาพูดเนี่ยหลายๆคนน่ะเขามีความรู้สึกว่าถูกต่อว่าในเชิงตำหนินิดนึงและก็อาจจะเป็นลักษณะว่าดูถูกดูแคลน เพราะว่า เขาได้คำถามบอกว่าโป๊ดก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะเป็นถึงเมียฝรั่งเนี่ยทำไมไม่ใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเสื้อผ้าแบรนด์เนมสินค้าแบรนด์เนม <laughs> โป๊ยังไม่รู้จักเลยว่าแบรนด์เนมคืออะไรตอนอยู่ไทยนะโป๊อะ เรียนอยู่ในกรุงเทพเรียน เอ ยู เอ นะเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแล้ว ที่ เอ ยู เอ เนี่ยมีนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยเอกชนมาเรียนเยอะแล้วก็มีคนทำงานเป็นเจ้าของธุรกิจมาเรียนก็เยอะโป๊ก็รู้จักเขาอ่ะเขาก็ใช้สินค้าแบรนด์เนมขับรถไปเรียนนะมีแต่คนรวยๆอ่ะโป๊ยังไม่รู้จักเลยว่าสินค้าแบรนด์เนมคืออะไรเพราะไม่สนใจโป๊มารู้จักสินค้าแบรนด์เนมเนี่ยตอนที่เราอยู่อเมริกานี่แหละ แล้วก็รู้เพราะว่า สาวๆที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ยเขาเรียกตัวเขาเองว่าเมียฝรั่งเนี่ยเขาก็เอามาให้ดูกันไงบางคนก็ ซื้อของขายของบางคนก็ซื้อมาขายไปเขาก็เป็นอาชีพหารายได้เขาอะนะอันนี้ก็ดีไปไง นี่แหละทำให้โบรู้จักว่าเออไอ้แบรนด์เนมมันคืออะไรไง คราวนี้เนี่ย คนที่มาคอมเมนต์มาติติงเขาเนี่ยนะมองลึกๆเข้าไปนี้โบทมองของโบทเองนะ เป็นคนกลุ่มไหนล่ะคนกลุ่มที่เขา ทำงานหากินธรรมดาหางานทำงานหากิน คือถ้าเป็นคนที่อยู่ในเมืองก็ได้อะเขา ไม่ได้สนใจสิ่งเหล่านี้อะแล้วคนที่มาดูช่องของเมียฝรั่งเนี่ย เป็นคนกลุ่มไหนอะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ใกล้ๆเคียงกัน คนที่มาดูมาดูอ่ะก็โป๊ดเดานะ ก็จะเป็นคนที่อยู่ลักษณะในหมู่บ้านชานเมืองอย่างนี้ไหมคิดนะโป๊ดคิดของโป๊ดเองนะแล้วเขาก็ไม่ได้ มีความ พัฒนาในเรื่องของ ข้อมูลของเขาเอง <laughs> ในเรื่องของข้อมูลของเขาเองเนี่ยนะว่าคนอื่นๆเนี่ยเขาเป็นยังไง เขาอะไรกันแบบไหนแล้วเพราะเขายังมีความคิดว่า เป็นถึงเมียฝรั่งทำไมถึงไม่เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ <laughs> นะ แล้วคนที่มีสามีฝรั่งเนี่ยอย่างโป๊ไงโป๊ก็มีสามีฝรั่งอ่ะโป๊อะไม่ได้เข้าถึงกลุ่มที่เขาเรียกว่าเมียฝรั่ง เข้าถึงคนดูอ่ะที่เขานิยมไปดูเมียฝรั่งอ่ะ ทำไม เพราะสังเกตได้ไงว่า เขาเหล่านั้นน่ะอาจจะคิดว่า ป้าโอ๊ตอ่ะ ไม่เหมือนหรือเปล่าในวิถีชีวิตขนาดแต่งเนื้อแต่งตัวธรรมดาอันนี้ก็แบบ โลโซแล้วนะหรือว่าป้าโอ๊ตต้องแต่งไฮโซพอไปดูช่องบางช่องอ่ะที่เขาอยู่ในกลุ่มเมียฝรั่งอ่ะเขาก็แต่งไฮโซนะหรือเพราะว่าป้าโอ๊ตพูดภาษากลางชัดไปหรือเปล่าโอ๊ตต้องพูดภาษาท้องถิ่นซึ่งโอ๊ตก็พูดไม่ได้ <laughs> หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะ คนก็มาดูน้อยก็ไม่เป็นไรโบก็หวังเล็กๆว่า คนที่เข้ามาดูช่องป้าโอ๊ตเนี่ย จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่ป้าโอ๊ตอะคุย ให้ฟังแสดงความคิดเห็นให้ฟังนะคะเพราะช่องป้าโอ๊ตเนี่ยเคยมีน้องๆบอกว่า ช่องป้าโอ๊ตอะ เป็นช่องที่มีสาระให้ความรู้ <laughs> สาวๆที่อยู่ในแวดวงสายฝอหรือคนที่เขาชอบดูเมียฝรั่งเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบหรอก <laughs> ผมก็บอกไม่เป็นไร อย่างน้อยเนี่ย ยังมีสักคนหนึ่งอะที่เข้ามาฟังแล้วเขาได้ประโยชน์แล้วเขาก็เอาไปพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นโบก็ดีใจแล้ว ที่สำคัญน่ะโบชอบดูตัวเองพูด เป็นการพัฒนาบุคลิกภาพอย่างหนึ่งเป็นการฝึกพูดอย่างหนึ่งเพราะว่าโบเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง <laughs> โบก็พยายามที่จะปรับปรุงวิธีการพูดแล้วก็คิด ไว้ก่อนว่าจะพูดอะไรแต่ไม่เคยมีสคริปต์นะแค่คิดว่าวันนี้ฉันจะพูดอะไรเกี่ยวกับอะไรแล้วก็พูด หลายๆคนน่ะปุ๊บฟังอ่ะ พูดว่นเวอร์ <laughs> น้องสาวโบอ่ะเพิ่งทำช่องใหม่อ่ะ พูดว่นเวอร์มากโบก็ฝึกเขาอยู่ตำหนิติเตียนให้คอมเมนต์ไม่ได้เป็นการตำหนิเป็นการแนะนำและคอมเมนต์กลับไป พูด คำเดียวความหมายเดียวกันเนี่ยซ้ำสามรอบสี่รอบอ่ะ ไม่ต้องพูดซ้ำพูดไปแล้วแล้วกันพูดไปเรื่อยๆเพราะเวลาเราตัดวิดีโออ่ะก็อยู่ในนั้นแหละแล้วถ้าคนดูอ่ะ เขาไม่เข้าใจหรือตามไม่ทันอ่ะเขาสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้เราไม่ต้องพูด ย้ำแล้วย้ำอีก ที่แนะนำตำหนิติเตียนให้คอมเมนต์ได้เพราะดิฉันเคยทำมาก่อนจ้า แล้วคนที่มาตำหนิ ติเตียนเมียฝรั่ง <laughs> พัฒนาตัวเองขึ้นมา ให้คุณเปิดหูเปิดตา รู้ข้อมูลเพิ่มข้อมูลใหม่ๆเข้าไป คุณจะได้รู้ว่าคนที่เขามีสามีต่างชาติเนี่ย ไม่ต้องเป็นเหมือนเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันก็ได้อาจจะดูไฮโซหรูเลิศหรือเขาอาจจะดูโลโซต่ำเตี้ยเรี่ยดินเหมือนโบสอย่างเงี้ยก็ได้มันก็เป็นเรื่องของเขาไงโบก็ย้อนกลับไปนึกถึงอีกแล้วคนที่เขาบอกว่า ถามนี้ไม่ตอบเสียเวลาชีวิต <laughs> <laughs> หลายๆคนน่ะที่เขาถูกว่าเนี่ยโฟก็เห็นนะเขาก็ให้ค่านะเขาก็ให้ค่าของคนที่มาคอมเมนต์มาถามมาพูดคุยมาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลอะไรถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเขาดีนะเขาดีนะไม่คิดว่าเป็นการเสียเวลาชีวิตคุณต้องขอบคุณเขานะ <laughs> คนที่ว่าเนี่ยต้องขอบคุณเขานะอีกแหละ คนที่ว่าถ้าเขาคิดได้เขาก็คงไม่ว่าหรือเปล่าใช่ไหม ไปดีกว่า <laughs> พูดไปพูดมาโดนว่าซะเองนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบายขอให้มีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ ตัวเอง